ยังไม่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกับแจ็ก หม่า ชายที่ร่ำรวยที่สุดในจีน เอ็น ที ดี ได้พูดคุยกับนักธุรกิจชาวเยอรมันที่ติดคุกในจีนกว่า เจ็ด ปี เขาพอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ สัปดาห์นี้หนังสือพิมพ์ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐได้เฉลิมฉลองให้กับผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีของจีน แต่ไม่ได้เอ่ยถึงแจ็ก หม่า ผู้ร่วมก่อตั้งอาลีบาบายักษ์ใหญ่ด้านอีคอมเมิร์ซ ผู้สังเกตการณ์มองว่านี่เป็นสัญญาณว่าปักกิ่งยังคงขัดแย้งกับชายที่ร่ำรวยที่สุดในจีนอยู่ หม่าหายตัวไปเป็นเวลา สาม เดือนแล้ว หลังจากกล่าวสุนทรพจน์วิพากษ์วิจารณ์หน่วยงานกำกับดูแลของจีนเมื่อปีที่แล้ว โรเบิร์ตโลต้ามีความคิดเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับหม่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะที่โรต้าทำเว็บไซต์ทางการเงินประสบความสำเร็จในประเทศจีน จู่ๆเขาก็ถูกจับและติดคุก
Danach habe ich die nächsten sieben Jahre und sieben Monate in
หลังจากนั้นผมใช้เวลา เจ็ด ปีกับอีก เจ็ด เดือน ถูกควบคุมตัวก่อนการพิจารณาคดีและอยู่ในเรือนจำของจีน โดย สิบแปด เดือนจากทั้งหมดนั้น ผมถูกคุมขังโดยไม่มีคำฟ้องใดๆเลย คำฟ้องเกิดขึ้นใน สิบแปด เดือนต่อมา ในช่วงนั้นส่วนใหญ่ผมต้องอยู่ในห้องขังเดี่ยว และจากนั้นผมก็รู้เกมว่ารัฐบาลจีนวางคำโกหกอยู่ตรงหน้าคุณ
การตัดสินคดีของโรต้านั้นขึ้นอยู่กับหลักฐานจากการสอบปากคำของตำรวจเท่านั้น เขาบอกว่าตำรวจบางคนก็กุเรื่องขึ้นมา โรต้ากล่าวว่าในภาคการเงินหรือเทคโนโลยี พรรคคอมมิวนิสต์จีนพยายามอย่างหนักเพื่อรักษาการควบคุมไว้ นักธุรกิจที่มีความเป็นอิสระมากเกินไป และไม่เต็มใจที่จะประนีประนอมหรือแบ่งปันข้อมูลบางอย่างกับเจ้าหน้าที่อาจเผชิญกับความยุ่งยาก
Als ich hinterher im Gefängnis war, habe ich mehrere Geschäftsleute
ตอนที่ผมอยู่ในคุก ผมได้พบกับนักธุรกิจหลายคนที่มีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก และเป็นธุรกิจที่มีตลาดเฉพาะ ซึ่งพวกเขาอาจพัฒนาเป็นการผูกขาดเพียงเพราะความเฉลียวฉลาด และคนเหล่านี้ก็ถูกกวาดล้าง จากนั้นมันจะมีข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริต หรือการโกงสัญญาเสมอ
เมื่อเดือนที่แล้วหม่าปรากฏตัวในวิดีโอความยาว ห้าสิบ วินาที ซึ่งไม่ได้เอ่ยถึงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา โรต้าเชื่อว่าหม่าตกอยู่ในการจับตาของพรรคคอมมิวนิสต์จีนมาระยะหนึ่งแล้ว
So eine Verhaftung.
การจับกุมแบบนี้มักจะไม่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน พวกเขาวางแผนไว้เป็นอย่างดี จากนั้นพวกเขารวบรวมหลักฐาน และเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อถึงเวลา จากนั้นคุณจะถูกเรียกตัวและคุณก็หายตัวไป เรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับแจ็ก หม่าเหมือนกัน
สำนักข่าว เอ็น ที ดี เบอร์ลิน รายงาน